หน่อยเหมือนเราเป็นเจ้าของโชว์เลยนะ
เออ
เยอะสุดแล้วร้อง
หลายเพลงเลย
<laughs> หลายเพลงเลย
<chuckles> เหมางานครับยังไงครับ
<laughs>
ดีดีใช่ไหมคะ
ดี
นี่นี่เป็นงานแรกหลังจากที่เส้นเสียงยังไม่หายอักเสบค่ะ
อ่า เออเออ
ก็ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็โชว์พิเศษคู่กับทอยก็ ตื่นเต้นมากค่ะ
อ่า เป็นไงเส้นเสียงยังไม่หายดีแต่ว่าเราร้องเยอะขนาดนี้
ไม่แน่ใจว่าเป็นไงแล้ว
เออเออ ที่หมอเตือนไหมโบกี้ว่าเอ้ยอย่าใช้เสียงเยอะขนาดนี้อย่างเพลงนึงเมื่อกี้มีเล็กมีอะไรขึ้นไปเนี่ยใช้เสียงแบบเออ
ก็มีมีบ้างค่ะ แต่ว่ามันช่วยไม่ได้ถ้าเราขึ้นไปแล้วเราก็อยากทำให้เต็มที่ที่สุดไม่ได้อยากแบบมากักอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอืม
ใช่
เจ็บมีมีรู้สึกเจ็บเจ็บไหมเวลา
เจ็บค่ะ
เออแล้วกังวลไหมครับถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยมันเหมือนว่าทำให้เดี๋ยวการรักษาเราจะไม่แบบว่าเออหายร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยจริง ๆ ก็ดูแลดูแลตัวเองมากอยู่ค่ะ แต่ว่า ทำทุกอย่างที่เท่าที่พอจะทำได้เลย แต่ว่าส่วนไหนที่แบบมันเป็นงานอะไรเงี้ย ก็ก็ต้องก็ต้องทำต่อ เพราะว่าเราจริง ๆ มันเสียเวลามากเลยนะ กับการแบบว่าเป็นโควิดรอบนึงแล้วหยุดไปเกือบเดือนนึงอะ
อ่าฮะ
แล้วก็อยู่ดีๆกลับมาหายแล้ว
อ่า
แล้วก็เป็นอีกรอบนึง
อ่าฮะ
มันแบบมันเศร้าที่แบบทำอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยาก recover ให้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ว่าเอาจริงๆถามว่าฝืนไหมก็ฝืนนิดนึง แต่ว่า
อืม
มันได้อยู่ค่ะ
พลอยว่าเป็นไงบ้าง
สนุกมากครับผม
อ่ะ เป็นไง
หมายถึงว่า
หมายถึงสนุกยังไง
อ๋อ
<laughs> งานงานออกงานอย่างนี้ดีอะไรเงี้ยงานเยอะแบบนี้
ใช่ครับสนุกมากที่แบบเอองานแบบเจ๋งๆแบบนี้แล้วก็มีได้ลองคู่กับโบกี้อะ
อ่า
เออ
ซึ่งสุดยอดมากคนนี้
อ่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างคะน้องพูดกับโบกี้
ดีครับโหรู้สึกว่า หาเทียบไม่ได้ หาเทียบไม่ได้ใช่
คือปกติก็ไม่ได้แบบงานไม่ไม่ค่อยได้ร้องคู่กับใครอยู่แล้วเนาะ
ไม่ค่อยค่อย ไม่ค่อย
ใช่ใช่จริงๆผมไม่ค่อยไม่
น้องพูดอ่า
ไม่ค่อยรับงานคู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นโบกี้ผม
อ่า โอเค
หาเทียบไม่ได้
เออ
เออ
เยอะนะ
มัน
เวอร์มาก
มันคือเคมีมันตรงกันเออเคมีมันตรงกันยังไง
เออ
เออ
มันมันผมว่ามันคือเราอยู่ด้วยกันมานานมากแล้วพี่แบบว่าตั้งแต่
จำความไม่ได้
เออตั้งแต่จำความไม่ได้อะ
เออ
เอาพูดจริงๆคือตั้งแต่ตั้งแต่เซ็นกับเซ็นกับค่ายอะไรก็เซ็นพร้อมกันอะไรเงี้ยรู้สึกแบบว่า
อืม
เออผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจเราในในทุกๆแบบ part ของ music อะไรเงี้ยใช่
เป็นห่วงเขาบ้างไหมเส้นเสียงเขา
เอาอีกแล้ว อย่าสร้างตำนานใหม่นะ
อ๋อไม่มีตำนานแล้ว
อย่านะ
ไม่มีตำนานนะครับไม่สร้างแล้ว
เออ เป็นห่วงเขาไหมเขาเส้นเสียงเสียแต่ว่ายังฝืนร้องขนาดนี้อะไรเงี้ย
ผมไม่มีตำตำนานกับโบกี้แล้วแต่ว่า
เออ
แย่งงานเขาตอนนี้
ยังไงครับเออ
แย่งงานอยู่
ขอโทษนะคะ ตอนที่ตอนที่คุณเป็นโควิดอ่ะ ดิฉันก็สงสารคุณ
ครับ
อ่า
เออ
แต่ก็พร้อมจะรับงานแทนคุณเหมือนกัน
อ่า
อ๋อผมผมจองไว้หมดครับ
โอ๊ย
ผมไม่ไม่ปล่อยหลุดแน่นอน
เกลียดมาก
อ่ะเธอเป็นห่วงเขาไหมเป็นห่วงเขาไหมเขาเขาไม่สบาย
เป็นห่วงเขาแต่อย่างที่บอกคือเราต้องห่วงงานมาก่อน อ่าใช่
คือห่วงงานแทนเขา
ห่วงงานอยู่แล้วแต่ก็ห่วงเขานะเออเป็น
เออ เออ
ขอบคุณนะ
ยังไงบ้างเนี่ยเออเป็นโอเคนะ
ขอบคุณนะเพื่อน
โอเค
แต่กระแต่กระแสงานคู่ของเรานี่ คนเขาจิ้นกันมากเลยนะ
อืมใช่
จิจิจิ้น
จิ้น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 
จิ้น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 เรามากเลยนะเราสองคนเนี่ยคนแบบแฟนคลับเขาจิ้นมาก
มันมันน่าจะแปลกหรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคือตัวโบเองก็ไม่เคยรับงานคู่เลยค่ะ หมายถึงจริง
อ่า
ๆ ยังคือในชีวิตยังไม่เคย feat กับใครเลยนะไม่ใช่เคย
อืม
feat แบบว่านวันวานเนี้ยก็เป็นพี่ตัวเอง
อ่า อ่า
แต่แบบไม่ใช่เพราะว่าเราสองคนหยิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่
เออ
อ่า
ว่าด้วยความที่เป็นคนแบบไม่มั่นใจในตัวเองว่าเราว่าเราควรค่าที่จะไป feat กับศิลปินท่านนั้นๆที่แบบจะมา
อ่า
feat กับเราไหมอ่ะแล้วเราก็แบบสุดท้ายเราก็ไม่มั่นใจจริง
เออ
ๆอ่ะเราก็เลือกที่จะแบบ
อ่า
ไม่ได้รับใครเลย แต่พอ
บอกบอก
พอเป็นทอย
เอาไปได้
เออ
พอเป็นทอยเราก็
โอเค
คิดนาน
ได้นะ
คิดนานได้
ได้
อย่าคิดนาน
ทำไมคิดทำไมคิด
อย่าคิด
เออทำไม
นานอ่ะ
นานเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแปลกเดี๋ยวมันแปลก
คิดนานอ่ะ
มันแปลกเหรอ
เออมันแปลกแล้วล่ะ
เออ
ก็เป็นโอ้ย
เออ
ทอยพูดเลย
เออ
ใช่ครับก็คืออย่างที่บอกคือ เออผมผมดีใจที่ที่วันเนี้ย
เออ
เรา เออสนุก
เออ
มากๆเลย
เออ
ครับผม
พอรู้ไหมว่าแฟนคลับเขาจิ้นเรามากทั้งคู่
อย่าจิ้นเลยฮะ
เออ
คู่นี้ไม่มีอะไรให้คาดหวังเลยครับ
แต่เคมีมันได้ไงทอย
เคมีมันได้
เคมีก็ไม่ได้ด้วยจริงๆ
ทุกคน
เออ
แล้วอ่ะ
ความต่างทำให้เกิดการเคมีดีๆไงทอย
เออ โบ
คือคือเห็นเป็นมีได้เห็นบ้างค่ะว่าแฟนๆมาเม้นให้ว่าแบบว่า
อ่า น่ารัก
เพื่อนบ้าอะไรอยู่ก็แล้วใจสั่น
อ่า
ถามว่าใจสั่นไหมก็ใจสั่นจริง ๆ
เออ
แต่เป็นเหตุผล เหตุผลนั้นมันก็คือใจสั่นเพราะว่า เนี่ยเราต้องมาสัมภาษณ์ แล้วเราจะตอบเขาว่าไง
เออ เออ
หมายถึงว่าเรา เราใจสั่นอะ
เออ
ไม่ใช่เพราะความรักค่ะ
เออ
เฮ้ย
จิ้นจิ้นกันไม่ใช่ต้องเป็นแฟนกันไง
ใช่คือคือตอนนี้ได้ยินแบบว่า เหมือนทุกคนก็จะถามว่าแบบเออทอยก็มีแฟนใช่ไหมอะไรเงี้ย
อ่า
ก็มีโบก็มีแฟนใช่ไหมก็มีแต่แฟนทั้งสองคนเนี่ย
อ่ารวมกันอ่า อ่า
เขาก็เขาก็เข้าใจนะมันหมายถึงว่ามันไม่ใช่การ
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่งานเป็นแฟนกันไง
มันมันไม่ได้แอบแซบอะไรกันค่ะ
เออ
แบบว่ามันไม่ไม่ไม่มีการแอบแอบแซบอยู่
เออเออ แต่แต่เออ
แซบอย่างเดียวที่เราอยากแซบคือยำแซลมอนค่ะ ใช่
เฮ้ยอร่อยอันนี้อร่อยนะ
ใช่
เอออร่อย
เออ เออ
เออแต่หลังจากนี้ถ้ามีงานคู่อีกเราก็แบบ
เออมีงานคู่ไหมเดี๋ยวก็ต้อง
เออพร้อม
มีงานคู่ที่ต่อเข้ามาบ่อยๆอะไรเยอะๆอะไรเงี้ย
จริงๆรับหมดครับงานเดี่ยวก็รับจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องคู่ตลอดไปหรอกครับเอองาน
อ่า
โบกี้ก็รับงานนะคะ
เดี่ยวก็ รับผมรับผมรับเยอะกว่าอยู่แล้ว
เออ
แต่ถ้าไปเป็นคู่ก็สนุกกว่าก็โอเค
สนุกสนุกดีผมว่าผมชอบที่แบบเวลาอยู่กับ เวลาได้เอ่อ
แต่
perform กับ
เออ
คุณโบ
โบกี้เออนั่นแหละเป็นสิ่งที่แฟนคลับเขาชอบไงเวลาเขาเดินพอฟองกับกับโบกี้แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปกันได้มันเข้ากันได้
ใช่ใช่ ใช่ผมรู้สึก
จริงๆแบบเราเราสองคนชอบเวลาอยู่ด้วยกัน เพราะว่ามัน
อืมผมรู้สึกสนุกดี
มันดูมันดูลำบากดีค่ะ มันมันดูทรหดมัน
เออ
มันดูแบบว่า คือชีวิตมันไม่ง่ายอะค่ะ
ลำบาก
เออ
ในการแต่ละครั้งที่เราจะต้องคุยกัน
เออ
ถามว่าเราคุยกันรู้เรื่องไหม
เออ
ก็รู้เรื่องนะคะแต่ว่ารู้เรื่องจริงๆ
เออ
เรารู้เรื่องจริงค่ะ แต่แบบแล้วถามว่าพวกเราสองคนอะคือแบบบางคนอาจจะคิดว่าเราแบบเฮ้ยมามาเมคให้เป็นมีมแบบหรือเปล่า คือจริง ๆ เราไม่ได้มีเราไม่ได้หวังว่าจะสร้างตำนานอะไรเลย แต่ว่าเรา เราไม่คิดว่าสิ่งที่พวกเราเป็นมันมันก็มันก็ตลกดีอ่ะ
มันตลกอยู่แล้วผมบอก
อ่า มันมันเกิดขึ้นมาเองเราไม่ได้สร้างเออ
ใช่ใช่เรา
เออหมายถึงแบบเวลาที่เราพูดไม่รู้เรื่อง เราไม่ได้ตั้งใจจะแบบ
ทำสร้างมันนี้
เออ เราไม่ได้ pretend ว่าเราจะเป็นตัวนั้นน่ะ
เออ
แต่ว่าเราเราเราแค่เอออะพี่
อ่า
เออเออเออ
ก็คือแบบจริงๆก็
ไอ้จริงแน่นอน
แต่เราพยายามตลอดนะที่ที่จะเป็นคนที่ที่ไม่เอออะ
อ่า
เออ
อ่า
พยายามตลอดจะเป็นคนปกติ
อืม
ใช่
เป็นคนอยู่แล้วอ่ะถามเรื่องงานเพลงกันบ้างขึ้น
เอางานเพลงจะออก
ขึ้นแท่นบอสกันทั้งสองคนแล้วเออ
เออ
งานเพลงกันบ้าง อืม
เอาโบก่อนเลย
อ่าเอาเอาเอาของโบก่อนเลย
เอาเอาเอาผลงานของโบก่อนเลย
เพลงอะไรนะคะ
จะได้ปล่อยเมื่อไหร่
อ่า
เพลงเพลงอะไรอะ
เพลงผลงานเพลงในปีนี้จะยังไงเออแล้วก็แบบ
เอา ปีนี้จะยังไงขึ้นเออเป็นบอสแล้วว่า
เป็นบอสขึ้นแท่นบอสด้วยอ่ะจัดการยังไงเออ
อ่า
จริงๆตอนแรกก็มีแบบหนึ่งนะคะ ที่คิดว่าคือแบบเปิดค่ายมาใช่ไหมคะก็รู้สึกว่ามันเป็นคนละมุมกับการแบบ
อืม
คือตลอดชีวิตเราไม่ได้อยากที่จะแบบดันตัวเองเพื่อประสบความสำเร็จอะแต่พอเรามีค่ายเรารู้สึกว่า มันดีมันดีกว่าไหมถ้าเราได้ให้ใครสักคนหนึ่งที่เขามีความฝันแล้วเขาแล้วเขา deserve ที่จะไปยืนตรงนั้นได้ประสบความสำเร็จจริงๆอะไรเงี้ยคือเราภูมิใจในค่ายมากจนถึงขนาดที่แบบเอ๊ะหรือเลิกทำเพลงไปเลยดีไหม
อ่า
แล้วไปทำค่ายอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก็ ก็ยังไม่ไม่ได้ขนาดนั้น เอยเออ ดีไหมเนี่ย ตอบดีไหมเนี่ย
โอเคเลย
โอโอเค
เออ
โอเค ก็คือ
ตอบว่าอะไรนะเมื่อกี้
โอ๊ย
เอาละ
เลิก
เออ
นั่นแหละ ก็เลยกลายเป็นว่า ตอนนี้ก็มีสองหน้าที่
อ่า
ก็จะชีวิตก็จะเอ่อวุ่นวายขึ้นนิดนึงแต่
กดดันไหมกดดันให้กับการทำงานเป็นบอสด้วยต้องทำเพลงเองด้วย
ใช่
จริง ๆ เรื่องค่ายไม่กดดันเลยค่ะ เพราะว่าเราเราคิดเราแบบ เรามีความแบบตั้งใจมาก ๆ จริง ๆ แต่ที่กดดันนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องเพลงเพลงตัวเอง
อ่า
<laughs> เร็วๆนี้จะมีเพลงปล่อยอ่าใบ้ใบ้ให้ว่าเป็นเป็นเอ้อ ใบ้ใบ้ให้ว่าเดือนหน้าค่ะ
กรกฎา
ก็
ปลายเดือนกรกฎาคม
ใช่ปะ
คมกรกฎา
เดือนเดือน <laughs> จะใบ้เขาเราก็ตอบไม่รู้เรื่อง
เออ
ใบ้เอ้ย โอเค
เออเดือนกรกฎาเลยเออ
ห้าสี่สามสองกัน
ปล่อยเพลงใหม่เดือนกรกฎานี้ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นแนวเพลงที่ไม่เคยร้องมาก่อนนะคะ
เออ จับ
ยังไงแนวที่ไม่เคยร้องมาก่อนจะเป็นแบบโซ่เหรอ
อ๋อเป็นแนวแบบว่า
ดนตรีมันกลิ่นอายอะไรผสมกันอ่ะ
ไม่เซอร์ไม่บอกเนาะไม่บอกไม่เซอร์ไพรส์เนาะ
จริงๆหนูก็บอกได้อะแต่ว่าแต่ว่าหนูก็ไม่เข้าใจแนวเหมือนกัน
เออ อ่า ก็เป็น
เออ มิกมิก
ก็ออกเป็น ร็อกร็อกนิดนึง
อ่า
ลงล็อกนิดนึงอ่ะ
เออ
เปล่าไม่กลัวร็อกแล้วแบบทุกคนคาดหวังไงว่าแบบเอ๊ะอะไรเงี้ย
เออเออ
อ่าไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้
อ่ะเอาไปที่พี่ทอยบ้างเออเพลงของพี่ทอยล่ะจ๊ะเป็นยังไงจะมีเพลงใหม่ๆกับเขามาบ้างไหม
อ่า ที่เราว่า งานเพลงอ่า
ใกล้แล้ว
ได้แล้ว
หมายถึงใกล้มี
ได้
ใกล้เลิก <laughs> ไม่ใกล้มีใกล้มีถูกแล้วถูกแล้วครับ
ไม่ได้เลย
ทำไมทำตอนนี้คือเสร็จหรือยังทอยเพลงใหม่ที่จะที่ทำ
เรื่อยๆเลยอ่ะพี่ผมก็
อ่า
เรื่อยๆใช่ใช่เพลงผมเยอะแต่ว่า
แต่เราทำเพลงมาเยอะนะ
เหมือนช่วงนี้เอาพูดจริงๆก็คือ เรื่อยๆเลย
อ่า
เออ
เราจะได้เวลาคัดสรรหรือยังว่าเอาเพลงไหนขึ้นมาจากที่เราทำทำไว้เนี่ย
เออ
มีพอมีอยู่ครับ
เออ
แต่ก็ เดี๋ยวรอดูของโบกี้ก่อน
อ่า
เออ
อืม
ใจเรา
ก็ฟาดกันไปเลยก็ฟาดกันไปเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออ
เออ
ใจเรายังไม่บอกเลยว่าเอาเพลงนี้เหอะได้แล้วอะไรเงี้ยจังหวะนี้ได้แล้ว
เอาจริงผมยังไม่รู้เลยว่าเพลงว่าในต่อไปมันจะแบบ
อืม
จะเป็นแบบประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือยังทำเรื่อยๆอยู่
อืม นี่มันลอยเลยตรุษจีนมานานแล้วไงอาหมวยก็แบบว่าเออเนาะ
อุ้ยไปไกลกว่านั้นละแต่ก็
อ่าต้องเทศกาลอื่นแล้วล่ะทีเนี้ย
ใช่เทศกาลแต่ว่าก็ใช้ใช้ระยะเวลาอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เป็นคนที่ปล่อยเพลงตามเทศกาล
การเออนั่นน่ะสิ
ใช่ตาม
พี่ก็เลยรู้ว่าเราลุ้นว่าเทศกาลต่อไปของทอยคืออะไร
อืม
พูดจริงๆก็คือตามพูดจริงคือตามอารมณ์เลย
อ่า
เออใช่ถ้าแบบมันคิดไม่ออกอะไรเงี้ยมันก็
อ่า
ก็คิดไม่ออก
อืมแต่เราเป็นบอสด้วยนะพลอย
ครับ ใช่ครับช่วงนี้ก็มีเอ่อมีศิลปินในค่ายนี่แหละก็
เออ อ่านั่นน่ะสิ
กำลังแบบมาเลยอะไรเงี้ย
เออผู้หญิงผู้ชายเนี่ยน่ารัก
ใช่ ผู้ชายครับชื่อโยมูดครับก็สามารถ
เออ เออ
ลอง
อันนี้เราไปช่วยเขาทำเพลงด้วยหรือยังไงพลอย
ผมผมแต่งผมแต่งแล้วก็แล้วก็โยมูดก็ช่วยแต่งช่วยแบบ
แต่งเพลงให้
develop กันด้วยกันอะไรเงี้ยทำด้วยกัน
อืม อันนี้คืออาจจะต้องดันน้องในค่ายออกมาก่อนก่อนที่จะเพลงของเราเหรอทอยผลงาน
ใช่ครับช่วงช่วงนี้ก็เริ่มสมมติจริงๆผมว่าไม่ต้องดันแล้วอะช่วงนี้เขาก็เริ่มแบบ
อ่า
แบบฐานแฟนคลับก็เหนียวแน่นพอสมควรเลยอะ
อ่า อ่า
เออ
โอเคนะโอเค
ได้โอเคขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ